เอาละครับผมคุณผู้ชมครับยังอยู่ด้วยกันนะฮะในช่วงของวันปล่อยผีวันนี้นะครับผมกับผมนะฮะหมอผีเอกนะครับผมใน Channel V Thailand I am Sam เมื่อกี้นี้นะครับผมนะเราเจอกันไปแล้วนะครับกับผีเวรกรรมกรรมเวรที่ทำให้เขาเนี่ยนะครับต้องเกิดมาเป็นแบบนี้นะครับหมายถึงแกเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ก่อนตายแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบบนั้นเลยนะครับตายก็ยังคงสภาพเดิมอยู่ แต่วันนี้นะครับเราจะมาอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับผมซึ่งวันนี้มาเป็นแขกรับเชิญของเรานะฮะน่ารักนะฮะ อันนั้นกำเวรอันนี้นางฟ้าครับผม นี่ขอต้อนรับน้องๆวงโอลีฟสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่ วันนี้นะฮะเหตุผลที่มา Channel V Thailand I am Sam ของเราไม่ใช่เพราะอะไร
Yes
นี่
อัลบั้มพวกเรา
นี่ครับเพราะอัลบั้มเนี่ยวางแผงเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนที่จะพูดถึงอัลบั้มแป๊บหนึ่งนี่วันนี้วันฮาโลวีนพอดี
ค่ะ
อ่า
ถามสาวๆนิดนึงนะครับปกติแล้วเนี่ยวันฮาโลวีนนี่ไป
ค่ะ
เขาเรียกว่าเฉลิมฉลองปล่อยผีกันที่ไหนอะไรยังไงกันบ้างหรือเปล่าที่ผ่านมา
จริงๆพวกเราเป็นคนไทยเนาะก็ไม่ค่อยได้ฉลองอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเจอหน้าก็จะคุยกันแค่เรื่องฮาโลวีนเฉยๆแต่ถ้าแบบไปปล่อยพวกปล่อยผี trick or treat อะไรก็คงไม่ได้ทำ
รอ แล้วมีใครเคยเจอผีบ้างปะ
โอ้ตายแล้ว
โอ้ยจริงๆพวกเรานี่แบบ
เจอนะ
เออนะนะ
ดวงถูกกันเลยเหรอกับผี
ไม่เพราะว่าพวกเราไปต่างจังหวัดบ่อยเลยค่ะ
แบบ
เวลาที่แบบไปทัวร์คอนเสิร์ตหรือว่า
จริงป่ะ
มีงานต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องไปนอนค้างอะไรเงี้ย
ใครเจอบ่อยสุดคนไหนเจอบ่อยสุด
เหมือน มุก
บุ๊กบุ๊ก
ไอ้บุ๊กจะเจอบ่อย
มุกเหรอ
ใช่ค่ะมุกเจอแบบประมาณแบบ4-5
ทำไมครับ
ครั้งเลยอะค่ะ
ฮะ 4-5 ครั้ง
ใช่
โอ้ท่าทางจะถูกใจกันมากเลยทีเดียวนะ
ไม่เหมือนว่าอ่ะเราอาจจะแบบเหมือนไปแบบโดนเขาพอดีอะไรอย่างงี้มากกว่า
<laughs> มีเซนส์มีเซนส์ อ่า
คือบางทีไม่ได้ตั้งใจแบบไม่ได้เจตนาอะไรเงี้ย
แล้วมีใครกลัวผีบ้างกลัวผีมากสุด
กลัวหมดเลย
กลัวค่ะกลัว
กลัวหมดเลยเหรอ
ไม่แต่ที่จริงนี่พาวเจอบ่อยนะตื่นมาส่องกระจกพาวเจอตลอด
ไม่ไหว
ไม่ไม่ไม่เวลาไปทัวร์หนูเจอบ่อยมากเพราะแบบตื่นมาเจอมุกค่ะกลัวกลัวมากน่ากลัวน่ากลัว
เลย เราเล่นกันเองเราเล่นกันเองนะเราเล่นกันเอง
นะอ่ะก็แน่นอนนะแบบเป็นผู้หญิงสาวๆก็ต้องกลัวผีกันเป็นธรรมดานะครับแต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมีให้ได้ร่วมสนุกกับผีจริงๆด้วย
ว้าว
นะผมถือว่าพวกเขาคือผีจริง
โอเค
<laughs> ถือว่าโอเคค่ะ
ๆนะครับผมถือว่าเลยเพราะว่าพวกเขาประหนึ่งว่าตายไปแล้วจริงๆเลยนะครับ
ตายละตายละ
อ้าวล่ะวันนี้นะครับเรามาพูดถึงนี่ในอัลบั้มชุดนี้ Olives นั่นเองก็คือเป็นอัลบั้มเต็มๆ
ใช่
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 ค่ะ
ค่ะ
ไหมครับผมเรียบร้อยวางแผงนะฮะให้ทุกคนพร้อมได้ซื้อกันแล้วนะครับเอาล่ะถ้าอย่างนั้นโปรโมทเลยจุดเด่นนะโดดเด้งของอัลบั้มชุดนี้เนี่ยคืออะไรยังไงบ้าง
คือจะบอกไว้ก่อนเลยว่าอัลบั้มพวกเราชุดนี้นะคะ คือเพลงเนี่ยวาไรตี้มาก คือเรียกว่ามีทุกรสชาติค่ะ
เพลงวาไรตี้
ทั้งแบบว่าเร็วๆ เต้นได้ dance กระจาย หรือว่าเพลง
ครับ
medium medium ฟังสบายเบาๆ ก็มีค่ะ เพลงช้าเศร้าสุดซึ้งก็มีเหมือนกัน
ก็มี นี่ตั้งแต่เร็วมีเดียมแล้วก็ไปช้าเลย
ใช่
อือหือ
ใช่ไหมครับ
ที่สำคัญเนี่ยจะบอกว่าราคาแค่ 199 บาทใช่ไหมคะแต่ว่าได้ทั้งซีดีค่ะที่แบบไว้ฟังก็ได้ฟังในรถหรือว่าจะฟังที่บ้านก็ได้หรือว่าจะมีอีกแผ่นหนึ่งค่ะก็คือ
โอ้โห
DVD
อ๋อในนี้เหมือนกัน
คาราโอเกะใช่ค่ะ มีแบบ MV ให้ดูร้องตามได้ด้วยเรียกว่าคุ้มมากๆเลยซื้ออันเดียวได้2แผ่นเลย
ใช่ค่ะ
ได้2แผ่นเลยได้ฟังเพลงด้วยได้ร้องคาราโอเกะด้วย
ใช่ ใช่
ใช่ค่ะ
นะครับอ่ะถ้าอย่างนั้นให้ แนะนำดีกว่านี่อาจจะเป็นเพลงไหนก็ได้นะครับ ที่โปรโมทไปแล้วหรือยังไม่ได้โปรโมทนี่ที่อยากจะแนะนำให้พวกเราได้ฟังกันเอา
อ่า
track ไหนเพลงไหนกันบ้าง
อ่ะถ้าเกิดเพลงที่ทุกคนไม่เคยฟังมาก่อนเนี่ย ขอแนะนำเพลงนี้ค่ะ เพลง Lonely
แท็ก 3ค่ะ
Lonely นี่ track 3 track 3 track 3
track ที่ 3
เป็นเพลงที่เหมือนหลายๆคนอาจจะเห็นแต่แบบโอลีฟร้องเพลงเร็วมีความสุข
เพลงนี้
ครับ
โลกสีสวย
นี่ไงเปิดให้ฟังอันนี้จะ
เพลง
อันนี้
เป็นแบบ
นี้
คือเป็น R&B หนักมาก
ช้าๆ
โอ
จะเป็นเพลง้ช้
เศร้าเลยค่ะ
เศร้าเลย
าอกหัก R&B ซึ่งแบบทุกคนไม่คาดคิดมาก่อนว่าโอลีฟจะร้องเพลงแบบนี้ได้
คือถ้าใครดูแบบ MV คาราโอเกะใช่ไหมคะ จะเป็นแบบเศร้ามากจริงแบบ คือปกติทุกคนเห็นพวกเรายิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ใน MV นั้น
ใช่เต้น
อันนี้
นี่จะ
สนุกสนานนะ
คืองานเดียวที่ไม่ยิ้ม
เป็นแบบ เศร้าแบบเศร้ามากจริง
จะร้องไห้
ต้องไปดูนะคะพลาดไม่ได้
ชื่อก็บอกอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ว่า
เหงา
ค่ะ
Lonely มันเหงาเหลือเกิน
เป็นเพลงเหมาะสำหรับคนอกหักนะคนที่แบบถูกแฟนบอกเลิกแล้วเรายังลืมเขาไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโทรไปหาเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบฉันเหงาเธอเหงาเหมือนฉันไหม
ใครเหงาอยู่เนี่ย ฟังเพลงนี้ร้องไห้ได้เลย
นี่ นะ
จริง
ใช่
ตอกย้ำกันเข้าไป
แต่จริงๆแล้วสองไม่เหงาก็ฟังได้นะคะแบบฟังไว้แบบว่าใครชอบเพลงช้าเพลงเศร้าเพลงนี้ก็เหมาะเลย
ได้นะฮะอ่ะ นี่เพลงนี้
อ่า
ฟังเผินๆอาจจะไม่คิดว่าเป็นโอลีฟ
อ่ะนี่คือเพลงแรกเป็นเพลงช้ามี track ไหนอีกมี track ไหนอีกอยากแนะนำ
มีอีก track หนึ่งชื่อเพลงว่าว้าวว้าวค่ะ
แล้วก็มีเพลง ว้าวว้าวค่ะ
ว้าวว้าว track 6 track 6
จะบอกว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงประกอบละครด้วย เรื่องบรรยาชนก้นครัวค่ะใช่ที่แบบ
โอ้นี่กำลังโด่งดังกันอยู่เลย
ใช
ว่ากำลังแบบเพิ่ง
่
on air ไปเลย แล้วก็ตลกมาก
ครับผม
เพลงนี้ก็จะแบบออกสนุกสนุกค่ะ แล้วก็น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เหมือนเพลงมันจะเข้ากับละครด้วยคือเหมือนเราเป็นผู้หญิงอะเราจะไปแบบเฮ้ยแบบออกบอกว่าชอบเธออย่างเงี้ยมันก็ดูไม่งามอะไร
ไม่ได้ไม่ได้
นี
อย่างเงี้ยเรา
เป็นผู้หญิง
่
ก็เลยต้องเก็บอาการไว้
ต้องเก็บอาการต้องแบบกรี๊ดในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช
บอกผู้ชายไม่ได้
่
อ่า
เพลงนี้คือขัด
ถ้าใคร
feel จากอันที่แล้วมาก
อะไรนะครับ
ขัด feel จากอันที่แล้ว
จาก Lonely เมื่อกี้
ใช่
ใช
เลย
่
นะฮะถ้าใครได้ดูละครก็คงจะได้ยินเพลงนี้อยู่
ใช่เปิดบ่อยมากเลย
เปิดบ่อยมากเลยนะครับใช่แล้วเพราะพี่ก็เกิดมาก็ทันแต่เวอร์ชันนี้ครับปัญญาชนก้นครัวครับ
โอ้ ปัญญาชนก้นครัวค่ะ
พี่
ไม่เคย
รู้จัก
รุ่นพี่แอนอะไร
ดูพี่แอน
พี่รู้จักครั้งนี้ครั้งแรก
ไม่รู้ เกิดไม่ทัน
โอ้
เหมือนหนูเลย
ไม่รู้เลยนี่ว้าวว้าวว้าว
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพลงแล้วเพลงนี้พิเศษมากคือได้พี่หนึ่งณรงค์วิทย์ค่ะมาเป็น
สนุกสนาน
เป็นคนแต่งเพลงด้วย
โปรดิวเซอร์ให้แต่งเพลงนี้ให้
อ๋อมือฉมังเลยคนนี้แน่นอน
ใช่ถือว่าแบบเป็นเกียรติกับพวกเรามาก ใช่ค่ะ
ครับแล้วอย่างวันนี้แหละพี่เป็นแพ้คนขี้เหงาที่ไป featuring มีคนมา featuring ด้วย
ใช่แล้วค่ะได้พี่ตุ้มตามเดอะสตาร์มา
อ่า
featuring กับพวกเราด้วย
ครับผม ไหน
ใช่ค่ะก็เป็นเพลงที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งก็เพราะว่าเหมือนพวกเราปล่อย3เพลงแรกมาเป็นแบบเฮ้ยเต้นๆแต่เพลงนี้เราลดจังหวะลงมาหน่อยเป็นเพลงแบบ
พูดถึงเพลงนี้หน่อย ครับ
medium แต่ว่ายังโยกได้อยู่ก็ถือว่าพิเศษแล้วแต่ที่สำคัญคืออย่างที่บอกมีพี่ตุมตามเดอะสตาร์มาด้วยพิเศษมากๆเพราะว่าเราไม่เคยไป
อืม
featuring แบบแล้วพี่ตุมตามก็ไม่เคยไปแบบไป featuring กับใครมาก่อนใช่ไหม
ใช่
ใช่แล้วนะฮะนี่เพลงนี้หลายคนก็แน่นอนได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ดูมิวสิกวิดีโอ
ใช
ใช่
ใช่คือ
่
ค่ะ
เป็นเพลงล่าสุดที่โปรโมทในตอนนี้ค่ะ
ค่ะเพราะว่า
ใช่แล้วเดี๋ยวเราก็จะเปิดให้ได้ดูกันด้วยแน่นอนนะครับ
ใช่เราก็อยากจะขอให้เพื่อนๆแบบ Channel V ช่วยกันขอกันเยอะๆนะคะขอกันเข้ามาเยอะให้แบบ
นี่แหละ
น่ะ
ติดชาร์ตด้วยนะคะ
เอาละ ครับนี่คือแพ้คนขี้เหงานั่นเอง
ใช่ค่ะ
ใช่
นะฮะก็อย่างแฟนน่ารักก็รู้จักกันแน่นอนอยู่แล้วนี่เพลงนี้ก็โด่งดังมากๆเลยทีเดียวนะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่อีกอย่างหนึ่งที่บอกว่าซื้ออัลบั้มเราไปแล้วแบบคุ้มก็คือเหมือนเพลงที่พวกเราปล่อยออกมาแบบยังโสดหรือแฟนน่ารักอะไรอย่างนี้
อืม อืม ไม่ได้ยินใช่ไหมโอ้โห
ก็อยู่ในนี้หมด
ใช่
ติดหูหมดเลยอ่ะ
เลย
เปิดแบบเปิดตามแบบสถานบันเทิงหรืออะไรอย่างนี้เอาแผ่นเราไปเปิด
ทุกเพลงเลย
มีหมด
แล้วเต้นอยู่บ้าน
ใช่
เออ
ก็ได้ ถือว่าแบบคุ้มประหยัดด้วย
ให้เป็นการซื้อให้เพื่อนก็ได้เป็นการให้ของขวัญอะไรเงี้ยมอบความสุขมอบเสียงเพลงให้
ใช่แล้วนี่นะครับผมอ่ะก็คือวางแผงเรียบร้อยแล้วแน่นอน
นะ
ใช่
ค่ะ
นะครับมีทั้งเขาเรียกนะ
ซีดีแล้วก็ DVD คาราโอเกะ
ซีดีแล้วก็
DVD
DVD ค่ะ
DVD
คาราโอเกะ
นะครับผมคาราโอเกะด้วย
คาราโอเกะครบ 6 เพลงเลย
ครบ6เพลงเลยนะฮะโอเคเอาละครับมาถึงตอนนี้นะครับนี่วันนี้นะฮะมาพูดคุยในรายการกับเราเพราะอัลบั้มวางแผงนะครับแต่ว่าไหนๆก็มาในช่วงของวันฮาโลวีนพอดีเพราะ
ใช่ค่ะ อือหือ
อ่า
ฉะนั้นเนี่ยครับผมเดี๋ยวเราให้ได้ร่วมสนุก
ให้
ยังไง
เราจะมีเกมเขาเรียกว่าเป็น
เกมอะไร
เกมผีบอก
ให้พาเป็นผี
ฮะ
พาเป็นผี
ให้มุกให้มุกให้มุก
อะไรนะ
ให้พาเป็นผี
ไม่ผีจะมีผีที่ไม่สวยกับผีที่สวยอ่ะหนูเป็นผีสวย
อ่า
เดี๋ยว
ฝั่งสวยไป
ใครบอก
พับบอกเอง
พูดเอง
ใช่เราคิดเอง
โอเค
เอาไปว่าเอางี้พี่ให้สวยทั้ง4คนเลย
อ่า
เนี่ยเดี๋ยวไอ้ไม่สวยของแท้เดี๋ยวมา
<laughs> โอเคจะเล่นเกมกันเนี่ย
นะครับก็คือเราจะเล่นเกมผีบอกกันนี่เพราะนั้นให้ SMS เข้ามาเลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่นะครับว่าคุณเลือกข้างไหนนะครับระหว่างทีม น้องๆ Olives นะครับกับ ทีมอีกทีมหนึ่งคือทีมแรงกำนะฮะ
แรงกรรม
4221441 นะครับส่งเข้ามาก็แล้วกันนะและอย่างที่บอกไว้นะครับของรางวัลประจำสัปดาห์รออยู่และที่สำคัญนะฮะวันนี้นี่ถ้าใครส่ง
เย่
SMS มาวันนี้เดี๋ยวมีสิทธิ์ลุ้นนี้ด้วย
อ่าอันนี้เป็นเสื้อค่ะของพวกเราเองเขียนว่าแพ้คนขี้เหงา
นี่อันนี้ก็ ใช่แล้ว
Limited Edition
น่ารักมากเลยมีลายแบบชนเผ่าอะไรอย่างนี้ด้วย
limited ใช่แล้วนะครับเพราะ
เป็นชื่อพวกเราด้วยนะคะ
อะไรนะฮะอันไหนเอ่ย
เป็นชื่อตรงเนี้ยค่ะ
เป็นชื่อออกแบบเป็นลายค่ะถือว่าเป็นแบบเฉพาะสำหรับ
เนี่ยเบ
คือถ้าไม่
โอลิฟเลย
อ๋อนี่ไงชื่อ
มองดีๆจะไม่รู้ว่าเป็นชื่อ
4คนเลย
เบสบุกมุกพราว
มุก
ค่ะ
นี่นะครับอ่ะส่งมาแล้วกันนะครับว่าคุณเลือกข้างไหนนะครับระหว่าง2ทีม Olives กับแรงกำ
ต้องเลือกพวกเราสิ
ส่วนตอนนี้
ต้องเลือกพวกเรานะคะโทรมาเลือกพวกเรากันด้วยนะคะ
<laughs>
ได้เลย <laughs> ตอนนี้เราจะเลือกหนึ่งมิวสิกวิดีโอนี่ของ Olives แล้วกันนะครับเปิดให้ได้ดูกันเอาเพลงไหนดีนะเมื่อกี้แหละที่เราพูดถึงกันไปนะครับที่
โอเค
featuring กับตูมตาม
อ่ะ โอเค
อ่า
พูดถึงเพลงนี้แล้วพูดถึง MV เพลงนี้แล้วเดี๋ยวเข้าให้ได้ดูกันเลย
ก็เหมือน MV เพลงนี้ค่ะจะเป็นแบบเหมือนพี่ตูมตามเนี่ยเขาเป็นคนขี้เหงาแบบเขาเศร้าอะไรเงี้ยบรรยากาศก็จะมีแต่สีเทาสีดำแบบอยู่ในโลกที่ไม่มีสีแล้วก็แบบเหมือนไปเติมให้เขาแบบเติมสีสันสดใสให้โลกของเขาค่ะ
เพลงนี้ ครับ
ใช่ค่ะแต่ละคนก็จะมีภารกิจแตกต่างกันแบบ
อ่า
คนนึงไปเปลี่ยนดอกไม้แบบจากที่เหี่ยวเฉาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปใส่สีให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
อ่
ค่ะทำขน
อืม
า
มเค้กอะไรอย่างเงี้ยปาร์ตี้แล้วก็
ครับ
ใช่
สุดท้ายเนี่ยก็เหมือนพาเขาเข้ามาในโลกของเราที่มีสีสันสดใส
นี่สีสัน
เรียกได้ว่าทำให้เขามีความสุข
ใช่
นั่นเอง
เพลงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่กำลังแอบรักคนอื่นเนาะแอบรักคนขี้เหงาเป็นคนที่หวังดีหวังห่างนะคะก็
อืม
ใช่
ถ้าเกิดใครอยากฟังนะก็ไปชมกันเลยค่ะ MV แพ้คนขี้เหงาค่ะ
โอเค